กระโดดชาร์จเลยครับตอนนี้ ออกมาชาร์จเต็มที่เลยครับตัวนี้ กระโดดออกมาจากพุ่มไม้นะครับ อย่างนี้ครับนะ กัดเรียบร้อยครับ กับปลาช่อน กัดเป็น Hunter V6 นะครับ วันนี้ใช้เป็นสีเขียวนะครับ กับหมายแหนบางๆครับมีเลอะไม้เป็นบางส่วนครับ ถ้าไหนมีเลอะไม้ก็นานาก็เอาใส่เคาะๆเอาหน่อยครับเพราะเหยื่อมันอาจจะไม่ต้องทำงานครับ แต่ตัวนี้ออกมาชาร์จเต็มๆครับ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ Hunter V6 ครับใช้ วี หก ครับตีตกเป็นกัดครับเยี่ยมครับพี่คุณ